OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้ครับผมก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับเป็นโค้ชนอร์เวย์นะครับซึ่ง เป็นโค้ชตัวแรกที่มีพลังถึง แปดสิบเก้า นะครับเป็นสไตล์ Out wide เนาะผมก็จะมาจัดกันเลยแล้วกันนะครับจริงๆก็ คลิปนี้ผมอัดตั้งแต่วันเมื่อวานนะครับวันพฤหัสที่เปิดเซิร์ฟนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงเพราะว่า ผมตัดคลิปไม่ทันนะครับซึ่ง ก็เลยเอาลงวันนี้แล้วกันนะครับผมชอบเป็นคนชอบลงคลิปตอนกลางคืนนะฮะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับมา เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับค่าพลังเป็นยังไงนะครับสำหรับโค้ชนอร์เวย์นะครับ Out wide แปดสิบเก้านะครับ long ball เขาเอ่อ long ball ธรรมดานะครับแปดสิบนะครับ ซึ่งไอ้ค่าพลังแปดสิบเก้ากับแปดสิบนั่นมันคืออะไรนะครับ <coughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันคือค่าพลังที่เอาไว้บวกพลังนักเตะนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าโค้ชมันบวกแปดสิบห้านะครับมันก็จะ บวกพลัง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับอันนี้ก่อน heading นะครับบวกหนึ่งแล้วก็ physical contact อันนี้แม่งมันคือมันพุ่งตรงนะ มึงเอาตัวเปิดโหม่งมาไม่พอมึงยังเอาโค้ชเปิดโหม่งมาอีก แล้วก็เอาโค้ชที่เป็นสไตล์เปิดโหม่ง กูจะรั่วนะครับทีนี้นะโหโหเบซ้ายเบขวายับยับเลยนะครับสำหรับโค้ชใหม่นะครับ ก็ไอตรงที่ผมบอกนะครับแปดสิบเก้าคืออะไรนะครับจริงๆมันจะมีโค้ชที่ต่ำสุดคือแปดสิบห้าอย่างเทนฮากนะครับ เทนฮากเนี่ยแปดสิบห้าถ้านักเตะตัวไหนที่มีพลังการยิง อ่าเก้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับก็จะบวกทุกอย่างสามนะเพราะโค้ชแปดสิบห้ามันจะต้องค่าพลังเยอะถึงจะบวกสามถ้าสมมติว่าต่ำกว่าเก้าสิบเอ็ดมันก็จะบวกแค่สองนะครับถ้าต่ำกว่าสัก หกสิบประมาณนี้นะครับก็จะบวกแค่หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้เนาะถ้าเกิดแปดสิบเก้าเนี่ยหรือแปดสิบแปดนะครับมันก็จะยิ่งต่ำลงอย่างเช่นค่าพลังนักเตะแปดสิบหกก็จะบวกสามเลยนะไม่ต้องเก้าสิบเอ็ดเหมือนเทนฮากเพราะว่าด้วยค่าพลังของโค้ชมันเยอะกว่าแล้วก็เหมือนมันเอามารวมกันอะให้ได้สักเท่าไหร่อะผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเนาะก็ประมาณนี้เนาะก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละนะครับก็คือแบบแค่เอามาบวกพลังนักเตะเฉยๆนะครับยิ่งค่าพลังโค้ชเยอะนักเตะก็จะบวกไอตัวที่ค่าพลังน้อยเยอะขึ้นนะครับเข้าใจไหมประมาณนี้เนาะ มาดูกันนะครับว่าโค้ช คนเนี้ย <coughs> จะเล่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ผมเหลืออีกหนึ่งร้อยทองขอไปสุ่มแพ็คมาดริดหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าผมฟูลมาทำฟูลมาดริดอะนะครับก็เลยอยากได้กองหลังนะครับ กองหลังมา ใครก็ได้นะครับแต่เอ็มบัปเป้ผมก็มีแล้วนะครับแต่โลโก้ตรงก็โอเคอยู่นะครับ ดูกันครับ เฮ้ยโหเอ็มบัปเป้ โอ้ มีแล้วนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงผมกะว่าจะเหมาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว มาตามเหมาแล้วกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเหมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมกันดีกว่านะครับว่าผมจะ จัดทีมกับแบบไหนและโค้ชแบบไหนนะครับ ซึ่งสไตล์เนี้ยมันก็ไม่ใช่แค่สายเปิดโหม่งอย่างเดียวเนาะมันสำหรับคนที่ชอบเล่นปีกออกด้านข้างด้วยนะครับแต่ ด้วยความที่ผมเล่นแต่แผน long ball counter ถ้าผมเปลี่ยนเป็น out wide นะครับผมรู้สึกว่ากองหลังมันจะ หลวมขึ้นนะครับมันจะดูไม่แน่นเท่านะครับผมแต่ก็ พอเล่นได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเปลี่ยนเล่นตาแรกเลยนะครับจริงๆผมเคยเล่น out wide มาก่อนนะครับก็พอเข้าใจอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ผมไม่ใช่สายเปิดโหม่งนะผมก็จะ เล่นแบบแผนเดิมนี่แหละนะครับแค่เปลี่ยนโค้ชเฉยๆนะครับ เป็น out wide เลยครับผมมีตัวไหนพลังเพิ่มไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะพลังลดเพราะว่า booster จำเป็นของ กองหน้ามันหายไปนะเนี่ยลดเยอะเลยนะครับหลายตัวเลยลูมินิเก้ลดนะครับ พาดินี่ลดแต่แต่วีเอล่าเพิ่มนะครับ กองหน้าบางตัวเอโต้ยังเก้าห้าเหมือนเดิม เอ่อเอ่อเน็ตเวทลดนะครับไอโยนครับลดนะครับลดหลายตัวเลยนะครับมันไม่ใช่บวก booster จำเป็นนะครับมันเป็น booster สำหรับกองหลังครับ พวกตัวที่ใช้การหม่งเยอะแล้วก็ความแข็งแกร่งอ่ะผมว่าพวกกองหลังกองกลางกลางรับอะไรเงี้ยนะครับเหมือนจะมีประโยชน์นะครับ บางตัวก็เพิ่มบางตัวก็ลดนะครับเอาจริงๆแล้ว มันไม่ใช่สายกองหน้านะ booster ที่สวยที่สุดก็น่าจะเป็นของโค้ชอินเตอร์มิลานกับ โค้ชอาโมรินนะครับที่สวยนะสำหรับ booster ที่สวยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ผมลงเซตนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะโหดไหมนะสำหรับเซตนี้นะผมว่า โค้ชเอาไวเนี่ยนะครับโค้ชตัวนี้เนี่ยครับผม ผมว่า มันเหมาะกับสายเปิดโหม่งจริงๆนะด้วยการที่ booster ของมันแล้วก็ สไตล์ของมันเนี่ยมันโคตรเหมาะกับเปิดโหม่งเลยนะครับแต่มันก็จะช่วยให้ เนย์ม่าร์ผมเล่นปีกด้านข้างได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็ใครที่ชอบเล่นสายปีกออกข้างก็แนะนำเปิดโหม่งเอาไวหรือว่าจะแบบเอาปีกเลี้ยงตัดเข้าในก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดโหม่งก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดละกันนะครับผมก็จะไม่เปิดโหม่งหรอกก็จะเล่นแบบแบบเดิมๆเนี่ยแทงช่องหาช่องอะไรอย่างนี้นะครับ เอาโรนโดลงไว้นะครับเผื่อเผื่อที่จะ เอาไว้เปิดโหม่งนะครับ เผื่อเผื่อไว้นะครับ <laughs> เผื่อได้เปิดโหม่งด้วยนะครับ ด็อกบาร์ อืม ค่าโหม่งดีนะครับด็อกบาร์ผมจบสกอร์ดีด้วยนะครับแต่ speed หายไปหน่อยนึงนะครับเพิ่มความแข็งกับโหม่งมานะครับ ซึ่งผมจะ เอาพี่โดดีกว่านะครับมีความเร็วนะชอบพี่โดมากกว่านะครับ ก็โดก็จะได้ความแข็งขึ้นด้วยนะครับโอ้ speed ดีอยู่แล้วนะครับ โรนโดนี่แหละครับผม แข็งครับยิงดีด้วยนะครับ ไป ประมาณนี้แล้วนะแผนเนาะผมก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับแค่หุบมาดินี่เข้ามาเป็น ซี บี นะครับ เพราะว่าจากเก่าก็ เอาไปเล่นในนี่ไงแผน ลองมองเคาน์เตอร์นะครับ รู้สึก มันเหมือนผมจะเล่นเกมรับแปลกไปนะครับ เหมือนฟอร์มผมตกช่วงนี้นะครับก็เลย rank ตกด้วยนะครับดูดิทุกคน มาดูกันนะว่าโค้ชใหม่นี้จะสามารถ ทำให้ผมกลับมาชนะได้ไหมนะครับสำหรับโค้ชตัวนี้นะครับ Out wide ครับผมแปดสิบเก้านะครับ โค้ชเป็นชื่อว่าอะไรนะผมดูใน Google แป๊บนึงนะครับผมผมแปลภาษาไว้อยู่นะครับ โซเล่ โซเล่โซโซบัคเคนนะครับ โค้ชชื่อโซบัคเคนนะครับผมโอ้โหชื่อเท่เหมือนกันนะเนี่ยชาวนอร์เวย์นะครับ กินน้ำแป๊บหนึ่ง มาได้เวลาลุยเลยครับผมมาเดี๋ยวผมจะกดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวข้ามไปตอนกดเลยแล้วกัน มาผมผมก็ตัดข้ามมันเลยกันนะครับเพราะว่าจับคู่นานมากนะครับ <coughs> ผมก็เลยตัดเอาตรงนั้นออกไปนะครับมาดูกันนะครับว่าเกมแรกที่ผมเปลี่ยนโค้ชมาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมไม่ได้เล่นมาก่อนเลยนะคือแบบเกมแรกเลยนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงความเล่นง่ายเล่นยากของโค้ชตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ <coughs> เอาอุตส่าห์ตัดมาก็ยังนานอยู่นะครับ <laughs> จับคู่นานมากอันนี้คือหลังรีหลังเซิร์ฟเปิดนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับคลิปนี้อาจแต่เมื่อวานนะครับแต่ลงวันนี้นะครับ เจอกับดิวิชั่นหนึ่งเหมือนกันนะครับโอ้อันดับเท่าๆกันเลยนะครับคือใกล้ตก rank แล้วนะครับ <laughs> ใกล้ตกดิวิชั่นสองแล้วอันดับเลยใกล้เคียงกันครับ มา มาดูกันนะครับว่าจะมันขนาดไหนครับสำหรับเกมนี้ครับโค้ชจะดีไหมนะครับ Out wide นะครับ ค่าพลังโค้ชแปดสิบเก้านะครับ มาเอโต้ฟิตก็ใส่ลงไปเลยครับ ตัวไหนฟิตลงก่อนนะ สวย มาทีมสูสีอยู่ครับ let's go ลุย ผมจะจะลงเฉพาะคลิปที่เจอกับ ทีมที่มันสูสีสูสีกันเนาะผมไม่ค่อยอยากแบบเอาทีมที่เขาแบบ ไม่ค่อยตึงมาลงนะครับเดี๋ยวมันจะหาว่าตัวไม่เท่าไม่ไม่สูสีสู้กันแบบตัวโกงเขาอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีคนที่ทีมไม่ดีนี่แหละ ตัวเก่งเลยนะชอบตบผมเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special
พวกนี้แหละ เก่ง
Hello, everybody, and welcome
place in the minds of
ตัวเทพ
to
the footballing
เลยนะครับ
today's match.
folk in this part of the world. Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest.
มา โอ้ยมาครับผมเริ่มเกมครับ
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
ฝั่งเขาเริ่มเคลียร์ก่อน นะครับก็มีคาฮารุเมนิเก้เป็นหน้าเป้านะ เราก็ตั้งรับสองขีดไว้ก่อนนะ
And expectations are rising and decibel levels are rising.
ครับ ปกติครับต้อง ตั้งรับสองขีดนะเพื่อที่จะ การลูกเคลียร์เร็วนะครับแทง
The noise is quite something. You can feel what football means to the people in
ช่องหลุด สวยครับ มาดูครับออกด้านข้างนะเห็นไหมขนาด เอ เอ็ม เอฟ ยังออกข้างเลยอ่ะ มันก็ดูกระจายดีนะครับดูเนม่าอยู่ไหนโหเนม่าขึ้นช้ามากไม่เป็นไรครับเราก็เลี้ยงกินตัวไปก่อนฝากแล้วไปครับคืนมาเอ็มบัปเป้ double หนึ่งทีแล้วปั่นไปลูกนี้ครับโอ้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห อย่างไวครับ อ่ามันมันเหมือนจะดูเล่นง่ายตรงที่ว่าข้างหน้าเรามันออกด้านข้างมันถ่างเยอะนะครับมันก็ดึงตัวประกบไปได้ดีนะครับทำให้การเล่น ตรงกลางอ่ะเหมือนจะมีพื้นที่มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันถ่างออกด้านข้างมาเยอะนะครับ สวยตัดได้อีกแล้วแล้วไหลขึ้นมาเอาหลุดอีกแล้วครับแล้วยังไงปาดมาเสาสองเรียบร้อย สองศูนย์ดิโอ้โหเร็วจัด นี่คือเกมแรกเลยนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัดเลยนะครับคือแบบได้โค้ดมาแล้วก็กดเลยนะครับ เออเฟี้ยวว่ะ เอาเรื่องจัดนะ มาแล้วครับ ตรงข้ามต่อบอลขึ้นมาบ้าง ไอ้ที่หน้ามาถึงโอ้โหซอนปั่นเลยครับอู้ ได้ลุ้นได้ลุ้นปั่นลูกนี้อันตรายครับ
Actually looks pretty annoyed with himself there. He's usually better than that.
เปิดหน้าขึ้นมาเอโต้ตั้งครับเวล่า อันเดอร์ฟาร์ครับแล้วโอ้โหถึงเน็ตเวทมาที่ซอนยิงหลอดม่วงครับโอ้ปั่นไม่เข้าหลอดม่วงบ้างครับ ตัดได้ครับแทงขึ้นมาถึงเนม่าเนม่าเห็นเปเป้วิ่งครับจ่ายไม่ได้ครับ นาดวัต อิกาดาวิดครับ จ่ายเข้ากลางมาเหมือนจะโอ้โหเกือบถึงครับ เกือบถึงซอน ตั้งสวยครับด้านข้างวิ่งอีกแล้วครับเนี่ยดูด้านข้างดิเนี่ยเป็น Out wide นะครับมันก็เลยวิ่งข้างๆดีครับโอ้ เหมือนมันมี ด้านข้างมาช่วยวิ่งดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัดได้ครับเอาละตอนนี้แทงขึ้นมาเอ็มบัปเป้เอ้ยแล้วเอโต้วิ่งอย่างนั้นแต่ยังได้อยู่เอโต้ฉีกสวยแล้วเป็นเอโต้ครับกดอีกเม็ดหนึ่งครับโอ้โห <coughs> นี่เป็นเพราะ Out wide หรือเปล่าทำไมมันดูเล่นง่ายจังวะ ทุกคนมันดูเล่นง่ายมากเลยนะ ด้านข้างมันก็ก็ว่างอ่ะนะครับแต่เขาบุกมากดตั้งบุกหนึ่งขีดด้วยนะครับมันก็จะหลังลอยหน่อยนะครับ อ่าโดนอีกแล้วนะโอ้จ่ายไม่ละเอียดโดนนะครับ ไปแล้วครับสวนอีกแล้ว โอ้โหติดว่ะ มาแล้วจังหวะนี้ฝั่งเขาตอบบอลขึ้นมาบ้างครับ กาดาวิดแต่ติดเวร่าครับ สวยเปโรออกข้างโอ้ไม่จ่ายวะเพื่อนแค่จิ้มขานิดเดียวก็ถึงบอลแล้วไม่ยอมจิ้มครับ แล้วมาที่เน็ตเวทยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วโดนซ้ำไปครับโอ้โหมาแล้วครับผมฝั่งตรงข้าม สามหนึ่งครับมามี ตีไข่แตกให้เห็นครับเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละครับ เอาละ ช่องสวย โอ้จ่ายติดครับ คาซิยาสเปิดยาวขึ้นมาหม่งใต้ครับแล้วจังหวะได้สวนอุ้ยด้านข้างก็โล่งตลอดเลยนะ เออฝั่งเขาถ้าถ้าเกิดว่าเอาไว้นี่เจอกับพวกแบ็กบุกฝั่งเรานี่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าจังหวะการสวนกลับ ถ้าเขาไม่มีแบ็กอยู่นะครับแบ็กเขาไปอยู่แดนแดนเราอยู่นะครับเราสวนกลับได้เปรียบมากนะครับแทงยังไงก็หลุดนะแบ็กอะไอปีกนะครับ สวย ไปครับเข้ากลางมา โอเค
The contest.
กลางสวยครับ เอ็มบัปเป้บัปเป้รอแล้วแทงช่องขึ้นมาเอาถึงเนม่าเฉย
Now it's Mbappe. Oh, that was expansive and incisive, the type of move to please any coach.
เน มามาแล้วเน มา ชิปนิ่มๆโอ้ โหแล้ว ดันได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โหโดน
And that was very necessary.
เคลียร์มาครับ มงสวยวิล่าแต่เก็บไม่ได้ครับฟาเดฟ้าได้มา
Nedved.
มาถึง
Son Heung-min.
ทางด้านของซอนมิงครับ
Nedved.
แต่เกมรับก็
And that interception was
ถือว่าไม่ค่อยลอยเท่า
most necessary.
Quick Counter นะครับ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับเกมรับพอเล่นได้นะครับ
He read that really well and stopped it.
There will be three minutes added time.
เอกาดาวิด ติดซับสวย สวนกลับดีครับโอเค มาครับ แทงขึ้นมา
Mbappe with two goals already to his name.
ด้านขวาว่างสุดดีเอ้ยซ้ายนะครับไม่ขวา
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
ซ้ายว่าง สุดเลยครับมาเน ม่า เนม่า double หนึ่งทีโอ้
He has found a way through.
โหกระชากแล้วไหลเข้ามาลูกนี้จะ ยิงโอ้โหยิงไม่ได้ครับติดไอ้กาดาวิดครับ
Oh, that was vital.
แม่งเกาะเอ็มบัปเป้เป็นปิง เลยนะครับ
And the first forty-five minutes are up.
จบครึ่งแรก ไปครับสามต่อหนึ่งเนี่ยเฮ้ย
Well, Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed so far, and
ผมว่าโค้ชนี้โอเค เลยนะทุกคน ใช้ได้เลย อะ่ะ เพราะว่าจากที่ผมเห็น
that being good movement in, in both midfield and indeed up front.
การขึ้นเกมอ่ะด้านข้างคือจะ
If those players, I think, can carry on
โล่งมากนะครับ ยิ่งถ้าเราเจอพวก สายเปิดหม่งแล้วเราเล่นตัวนี้คือ
where they left off after the break, they should impose themselves even more, and
น่ะคือมันต้องใช้แบ็คเติมใช่ป่ะ เราก็สวนทางที่มัน
probably only one result coming here.
เปิด นั่นแหละนะครับ แบ็คมันก็จะไม่อยู่นะครับเราก็จะ เปิดหม่งคืนได้ส
Milan get in for half-time with a three one lead.
บายๆเลยนะทุกคน โอเคนะครับสวยเลยโอ
We're already back up and running after half-time.
เคครับมา เอโต้ สวยดีแล้วโอ้โหจังหวะนี้เล่นเร็วครับกดด้วยซ้ายครับหลอดม่วงไปดีโอ้โห
And yes, it's there!
โดนลักไก่อะไรไว้จัดนะครับ
There is a man right at the top of his game,
เอ็มบัปเป้ครับกดไปอีกแล้ว ครับคนละสองเมตรกับเอโต้ครับสวยใครจะเป็นแฮตทริกก่อนกัน
and he just knows it. Well, you've always got to have players that are willing to make the runs, and when you keep plugging away,
ครับอืมสวย แล้วจังหวะนี้ แทงช่องไปเน ม่าหลุดอีกแล้วครับโอ้ โหด้านข้าง
that will happen.
ด้านข้างผ่านตลอดเอา turn มาสวยแล้วปั่นเลยครับโอ้โห
And there was his third, and boy, he looks the business, doesn't he just?
ถ้าไม่ turn กูปั่น เลยมันก็เข้าไปแล้วนะ ครับไปติดแอคซะแล้วไง ไปติดแอคซะแล้วอ่ะเรา อ่ะ
Well, he's made this game all about him. He's got a fantastic appetite for goals.
มาครับ ยังได้อยู่ครับ เชียร์พาดินี่เปิดเข้า ในมามาดินี่ขึ้น
Milan grab
โขบโอ้โหทำไมมันนิ่มจังวะทุกคน
terrific header. He scores!
เฮ้ยฝั่งเขา ไหวไหมเนี่ย
He has gobbled up his twentieth goal.
มันเริ่มเริ่มใจ เยอะเกินไปแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เอาเกมแบบ
A wonderful delivery,
สกอร์สูงๆมาให้ ดูบ้างนะครับ
and all it needed was a touch.
ห้าหนึ่งแล้วนะครับโอ้
Yeah, he makes those runs with, with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
โหคือ เกมบุกเรานี่ มันโหดจะจัดเลยครับออก ข้างมาฝั่งเขาแบ็คมันเติมมาหมดแล้วนะครับแล้วเขาเปิดเกมรุกด้วยนะครับก็เลยไม่มีแบ็คคอย เล่นเกมรับ
Milan are having a ball here.
คอย ตัดปีกเรานะครับสวย
Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
ไอ้นี่ครับเข้า กลางมาโอ้โหจ่ายไม่ดีกับ
When's the next goal coming?
ลูกนี้แต่ยังได้อยู่ครับเป้ขยัน
They're such an entertaining watch.
จัด แล้วแทงขึ้นมา ถึงเปโรออกมาเนม่า
Looking to set free a runner.
เนม่าสวยเนม่าจะจังหวะนี้
And here's Neymar.
skill acceleration burst ครับ
And he's managed to get free.
เนม่า acceleration burst อีกทีนึงและเนม่าเลี้ยงกินแดนมาปาดเอ็มบัปเป้ตอกมาถึง
Oh, super.
เอโต้ยิงอู้ลูกนี้สไลด์สวยจัดครับโอ้โหแล้วเป็นเกมรับที่ดีครับ play นี้
And the shot! Nedved. The attendance for this match was seventy-one thousand.
แต่มันไม่ทันแล้วไงมันโดนไป ห้าเม็ดแล้วไงดีไม่พอครับดีดีช็อตเดียวมันไม่ช่วยชนะนะครับสวยเอโต้แล้วปังปั่นด้วยซ้ายครับเอา
Here's Platini. Now it's Eto'o. Eto'o! They want to be quick to recover this.
ตั้งให้เอ็มบัป เป้ไม่ไม่ยิงวะนะครับกดผิดนะครับ
Van der Vaart.
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ยิงกันเรียบร้อยไปแล้วนี่ครับเรเบลครับไปเข้ากลางมารุยเกอร์เนเวต
Rudiger.
เนเวด
Neither of these two want to come off second best.
หมุนไปหมุนมาครับ จิ้มไป ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้แล้วโหลดขึ้นหน้ามารุมมินิเกปั่นลูกนี้
Nicely weighted ball.
ก็ตัดได้ครับ
It's loose now and they want to get it back.
สวย แล้วเป็นเกมสวนกลับบ้านครับเนม่า
Neymar.
เนม่าแทงช่องขึ้นมาเอ็มปัปเป้หลุดมาลูกนี้
Now it's Mbappe.
ครึ่งล้อครับเนม่าก็ว่างแต่ไม่จ่ายครับดื้อครับแล้วจะโชว์ไงแต่ยังได้อยู่ครับมาสวย
Neymar.
ไม่สวยแล้วนี่
And he's made sure that's not getting through.
ครับจ่ายไม่ดีครับ ลูกนี้ มาโดนสวนนะครับเกมนี้ยังไงครับ
Bale.
play นี้
It's Nedved.
play นี้สวนออกข้ามา ที่
And it's Son Heung-min.
จอห์นมินครับโดมิเก้ เน็ตเวทอ่าแล้วมาที่หลุมมินิเก้จ่ายปาดในก็โดนดักไว้แล้วครับโอ้โหตอนเมื่อกี้นี้
Rummenigge.
ต้องเลือกยิงนะครับโดนดักนะข้างใน
Eto'o.
ดีดขึ้นมาไม่สวย ครับ
Araujo makes the interception.
โดนตัดได้ครับแล้วโดนสวนกลับ มาจังหวะนี้
Costa Curta.
ยังขึ้นเกมไม่ได้นะฝั่งเขานะครับจะสวนก็สวนไม่ได้นะครับ เราเป็นทางด้านของเนเวทอีกครั้งหนึ่งขึงไปขึงมาแทงช่องขึ้นมาถึง
Nedved. Laid back in.
คาตากุต้าครับก็ยังติดตุลามครับโอ้เกมรับเอาแล้วเป็นคาตากุต้าติดอีกครั้งหนึ่งและได้อยู่ ได้หรือเปล่าถูกคิกอยู่ครับแต่ว่าอาจ่ายติดอย่างนี้อย่างนี้แทง
Eto'o absolutely focused then on the defensive side of his game.
ช่องขึ้นมาเอ็มปัปเป้ วิ่งควบมาสวยครับ
Ah, he's dealt with that very well, Peter.
ปัปเป้มีความเร็วปัปเป้จะตัดไหนรอ
It's a, a real show of discipline.
โอ้โหเขาอ่านเกมอยู่ว่ะทุกคน ก็ใช้ได้นะครับเกมรับก็ยังอ่านเกมดี อยู่นะครับ
Well, the defence proved infallible then,
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่โดน เร็วไปขนาดนี้ก็
but that won't be the last they'll see of him.
คงเขาคงสู้ผมได้นะครับเขาเปิดเกมเกมบุกมานะมันก็ เลย
He's picked his way through.
ดูหลังลอยๆหน่อยนะครับกระชากเข้ามาครับสวยปาดโอ เคแล้วเป็นเอ็มปัปเป้
Picked out brilliantly.
โอ้ยังติดครับ
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
ไหลมาฝั่งเขาสวนบ้างครับจังหวะนี้เอาเอาอีกสักลูกนึงอะ
Nedved. Rummenigge. Van der Vaart.
มายิงผมไม่ได้ครับอืมนี่ไงช้าไปหน่อยนะ
And the pass is intercepted.
ผมไม่ทันวะ มันยังมีเวลาครับมา
Two oh, easy pickings there.
เขาไม่ ได้เราก็ขอเองละกันครับไหลขึ้นมาให้เนม่า
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
เนม่า เลี้ยงกินแดงเข้ามาดึงหลอกแล้ว
He's shifting through the gears here.
กระชากโอ้ยเขา อ่านเขาเขาจับทางผมได้ทุกคน ยังอยู่หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเอาได้อยู่ครับแล้วถึงปัปเป้พาดินี่ double หนึ่งทีแล้ว
Platini.
ปั่นลูกนี้ติด
Big chance!
เซฟ
Well, now it's a race for the ball.
โอ้ประตูช่วยสุดๆแล้วนะครับโอ้ก็จบไปครับห้า
And the referee brings it to a close.
ประตูต่อหนึ่งครับผมโอ้โหแต่ สำหรับ
Well, that was a shimmering, sizzling, scintillating game.
ผมว่าโค้ชนี้ใช้ได้เลย นะทุกคน
The key characters glittered throughout
นี่แค่ผมไม่ได้เล่นเปิดโหม่งเลยนะทุกคนเห็นไหมผมไม่ได้เปิดโหม่งสักจังหวะเลยนะ
and did what they did when required so to do.
ครับ <coughs> ก็ ถือว่าใช้ได้นะ ครับ
There could be only one outcome.
<coughs> ไอ้กะ
Mbappe happy to bask in the accolades from all around.
โอเคเลยนะผมก็ ชนะไปครับโอกาสยิงเยอะมากนะครับแล้วเกมสวนกลับเราด้าน
The stage most certainly his.
ข้างนี่คือบุกทะลุตลอดนะครับ
Your reflections then, Jim?
สำหรับใครที่ชอบ
I think we just saw a team winning
เปิดโหม่งหรือว่าอยากได้โค้ชสไตล์ปีก นะครับแนะนำเลยนะครับโค้ชตัวนี้นะครับ
by playing to their strengths. There was a clear picture of what they set out to do,
เดี๋ยวผมดูชื่อ ทีนึงลืมไปแล้วนะครับ
and the players were determined to deliver it,
โซเล่โซคัมบักโซคัมเบกนะครับเอ้ย โซบักเคนนะครับโซคัมเบกห้าอะไร
and they did.
โซเล่โซบักเคนนะครับผมโค้ชตัวนี้ก็ไปจัดกันได้นะครับโอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้โหไม่ค่อยสบายด้วยยังไม่หายเลยทุกคนนะครับผม
ดีเจ นิส รี